เข้าสู่ channel แก้วหัวนะคะ Family วันนี้นะคะ เราเรามีสมาชิกใหม่นะคะ ชื่อ
sunshine
sunshine นะคะ เป็นนก cockatiel หลังจากที่เริ่มเสียชีวิตไปนะคะ วันนี้เราจะมาป้อนอาหารนกนะคะ ป้อนอาหาร sunshine เพิ่งได้มาวันนี้เองค่ะ เดี๋ยวเราจะดู syringe ให้กัน
ได้มาวันนี้
ใช่ค่ะ
ร้อนหรือเปล่าแก้ม
ไม่ร้อนแล้วค่ะหนูวัดแล้ว
นี่เลยนั่นเลย
ไม่ร้อน เย็นๆเลย
เย็นลูกเจี๊ยบเลย
อือเอานะเอาอากาศออกไป sunshine เตรียมตัวกินนะคะแล้วก็ต้องจับคอน้องแล้วก็ก่อนเพราะว่าทุกคนกินเก่ง ต้องจับคอไม่งั้นมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าไม่จับคอมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจับคอก็จะเป็นแบบนี้
อืมเราจะกินง่ายหน่อยถ้าเนี่ยทุกคนถ้าหากว่าไม่แบบไม่จับอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบวุ่นวายนิดนึงอุ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
มันมีหนึ่งโอริโอไหม
ร้องเก่งมากเลยนะคะ sunshine ร้องเหมือน raptor เลยเงียบพักก่อนพักก่อนกินเอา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 เข้าไปคนเดี๋ยวสำลักลูกเดี๋ยวสำลัก
ป๊าป๊ามามีกินไปหรือยัง
เอาเอาเอาหยุดหยุดหยุด
โอริโออะ
เช็ดปาก กระดาษทิชชู่อยู่ไหน
มามี
ขา
มามีกินโอริโอไปหรือยัง
ไม่ได้กิน พี่แก้มกินหรือเปล่าเนาะ
ลงไปดูในตู้เย็นเด้ไอ้เนี่ยที่ขนาดนี้ใช่ไหม
กินไปแล้ว กินหมดแล้ว
กินหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่นะ
อ้าวอยู่ตรงนี้ กินไหม
แล้วมันมีอยู่ห่อนึงอะใช้เปล่าดูที่
เอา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 ไม่ยอมให้จับก็ได้ก็ได้ลูก
ใช้เปล่าสีอะไรอ่ะ
เป็นไรอะหิวทำไมไม่กินลูกอะเช็ดก่อน
สีฟ้า
เช็ดเดี๋ยวมันแข็ง
เดี๋ยวเอาน้ำอุ่นเช็ดก็ได้ค่ะลูก
อะไรทำอะไรอยู่เหรอ
ไม่กินแล้วแน่นอน อิ่มเนี่ยค่ะนก cockatiel ไปละ ไปละ ไปหามีละ
สันชัย
น้องเหมือนั
สันช ย
sunshine เหมือนไก่นะทุกคน แต่ว่าน้องไม่ใช่ไก่ เนี่ยเท้าเหมือนไก่ ยังขนยังไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนนี่เลย ยังไม่ขึ้น
สันชัย
cockatiel นะคะ อันนี้ cockatiel จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวแบบนึงน้องก็จะเอาน้องขึ้นมานะน้องก็จะน่ารักมากเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหยิบ เอากระดาษชุบน้ำก่อนนะคะมาแล้วโอ้ยแข็งแข็งเงียบทำไมกิดกิดแข็งจังเลยหันทางนี้ เออ